กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวสุรรัตน์ จันเวียง เฟซบุ๊ก องครักษ์พิทักษ์ใจ รหัส สองสามห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุ เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสาติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนะยะภิกขุสังฆัญจะอัฏฐโขจตุนะสุทธาวาสกายิกานังเทวานะเอตทะโหสิอายังโขภควาสาเกสุวิหารติกาปิรวัตถุสมิงมหาวนิมหาตาภิกขุสังเฆนะสะติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสะเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเท วตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปัสสังกมายามะอุปสังกมิตวาภะคะวะโต สันติเกปะเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาไสยถาปินามภลวาปุริโสสัมมันชิตังวะพาหังปัสสาเรยปัสสาริตังวะพาหังสัมมินชัยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัทโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตราตระเพียขวัวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุทุกมะกังสุสารถิวเนตานิคเหตวะอินทริยานิราคันติปันทิตาติอัตโคอปะระเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวะปะริคังอินทคีลังโอหาจมะเมชาเตจาระติสุทาวิมลาจะกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปะระเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสรณังคตา เสนะเต คะมิสสันติ อปายภูมิง ปหายมานุสังเทหังเทวกายะปริปุเรสันติติอัฏฐโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอเตตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานะเอตปรมาเยวเทวตาสานิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานะเอตปรมาเยวเทวตาสานิปติตาภวิสสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิเกสามิภิกขเวเทวกายานะนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธภาสิสาเมติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวะทเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกะรุสุตวาพุทธสสาสนาเต สัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนะอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัตสะตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุง อเปเกนันตมัตถควงทิสาสาภาพุตาอาวุงตันจะสาพังอภิญญายาววะขิตวะนาจากุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปวภโสสาตสหัสสาวยาคาภุมมะกาปิลวาทวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายาคานานัตตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายาคานานัตตวะนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง วนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตะวานิโนเอทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสนิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยาคานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรโทปัสสาสติคันธาภานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะโวอินทนามะมหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตาปัสสาสติกุมพันธานะอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปาจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะโวอินทนามะมหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตาปัสสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะโวอินทนามะมหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรโททักขิเนนวิรุณหโกปาจิเมนวิรูปาโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธาลมานาอัทังสุวเนกาปิลวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะเกียนุคันทุนิคันทุจะปนาโท โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริเจตเสโนจะคันทโพนโรราชาจโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมภโรสุริยวาชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติเทปาทิชาปาเควิสุทธจักขัวเวหายสาเตวนมัชปตาติตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยัสสะสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสะเวปจิตติสุจิตติจะปหาราทุนะมุเตสหสตัญจะภริปุตตานังสะเพเวโรจนามกาสันไนหิตวะภลิงเสนังราหุภัทธมุปากมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวะโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทัวจะเทวาสหเลียจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคัวปุระขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคัวปุระขิตานาคาตานิปุระขิตวะอาคัวมันทวลาหกาวสุนางวาสโวเสโทสะโกปาคปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนางอาทาคัวสหพัวเทวะชลมะขิสิขาลิวะอาริทกาจะโรชาจะอุมะปัวพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกาสุไรยรุจิราอาคุอาคัววาสวเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสวตมาเขตาปทุสิกาอากัวอาคัวมโนปทุสิกาอาทากัวหะระโยเทวะเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคัวเทวายสาสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคัวเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุเทวาวิจักขณาสทามาตาหารคชามิสกาจยสสเสโนทานยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวาสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสเสโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิเตงวนังแขมิยาตุสิตายามะกาถกาจยสาสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคุอาทาคูปารณิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุทชาติมาเคลังโอคตินนมนาสวะทะเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภะคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานะมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสทอิสราอาคุปาเตกวสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเขมาทเสนา อภิกามิปัสสะกันหสมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมวนจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตะละมะหาจะสรังกตวะนาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวาติสังขุโทอาสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายาววะขิตวานาจากุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุสุตวาพุทธสสาสนังเวตราเคหิปากกามุเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทานติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ